ดูตาค่ะดูตา ดูตา ดูตานักล่า เปิดตาสิเปิดได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ยังไง มุดมุดในตัวนี้มุด มุดไม่ได้ลูก พี่ตาไม่ให้มุด ไม่เอา มุดทำไมนี่มาเล่นกับน้อง อย่าดื้อสิ เออ นะ ดูงอนหันตูดให้ เขาไม่ชอบเวลาเล่นกับน้องอะน้องชอบจะโดดแรงๆไปโดนเขาเขารำคาญ นะ มองอะไรเห็นบ้างล่ะ อะไรอะ มาแม่แอะ แอะแอะ แอะแอะ มาลุยตรงนู้นนะคะ น่ะ น่ะนั่งอยู่เนี่ย เนี่ย เห็นหวีแล้วค่ะ เห็นหวีแล้ว อืมอยากได้หวีโอ้ยอยากได้หวี <laughs> มาสิมาพี่หวีให้ รวยมา รวยมาเร็ว มาแล้วค่ะ ชอบค่ะ เราไปบังพี่รวยหมดเลยลูก มองเห็นอะไรมั่ง มองเห็นแมวอ้อนอ่ะ ตรงนี้มั่งอืมชอบล่ะ ชอบหวีอ๋อ อืม อืม อืมขอหัวโป๊กเลย อ๋อ ชอบ ชอบ ก้าวนี้พอได้หวีนะ สนิทกับพี่ตาเลยใช่ปะ แอบจุ๊บแมวหนึ่งที ได้ปะล่ะ อืม มันเคี้ยวนะทุกคน เลี้ยงแล้วก็รัก อย่าเพิ่งเป็นไรไปนะ ใจคอไม่ดี ถ้าไม่มีสองตัวเนี้ยนะ เหนื่อยอ่ะ มันเหนื่อยที่ต้องดูแลเขาอะ แต่ว่ามันก็มีความสุขไปอีกแบบนะคะ เนี่ย ต้องหาเวลาให้เขาจริงๆ ต้องมีสักนิดหนึ่ง อยากนอนแค่ไหน ง่วงแค่ไหนก็ต้องมีเวลาให้เขานิดนึงนะคะ การทำวิดีโอเนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่เรามอบความสุขให้เขา แล้วเขาก็จะแบบรักเราอะไรเงี้ย เดินเข้ามาหาเรานะคะ แต่ว่าตอนที่นั่งทำงานอยู่แล้วกระโดดมาขึ้นโต๊ะขึ้น ขึ้นเก้าอี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่นะ เนี่ย วันหนึ่งไม่รู้กี่รอบเลยตัวนี้นะคะ อันนี้ชอบขึ้นโต๊ะค่ะ อันนี้ชอบขึ้นเก้าอี้ เพราะว่าบนโต๊ะพี่รวยนอนก็เต็มแล้วนะคะ เนี่ย ไอ้ตัวนี้ก็เลยขึ้นเก้าอี้นะคะ เวลาตานั่งอะที่เก้าอี้เนี้ยนะ ตาก็จะนั่งแบบไม่ได้เต็มก้นนะคะ เขาก็จะลอดมาทางด้านหลังนะ ประมาณนี้นะ โชว์ตูดอีก โอ้ย พอรูปหล่อ เดี๋ยวเขาก็เห็นตูดดำๆกันพอดี ใช่ไหม ใช่ไหม อืม อ่ะ ไอตัวนี้ ตัวนี้อึไม่ค่อยกลบนะ ไอตัวนี้ ไอตัวนี้กลบค่ะ แต่กลบไม่ค่อยมิดเท่าไหร่อ๋อกระแทกปากแล้ว ดูดิ โอ้ เยอะพอสมควร พลิกแผ่นดินซิ เดี๋ยวจะเกาพุงให้ อ่ะ อ่ะ ชอบ ชอบนะ ชอบนะ ไม่เล่นแม่ ไอ้ไม้ตกแมวแล้ว ไม่เล่นแล้วล่ะ หวีละ หวีแทน อ๋อ ชอบหวี อืม อย่าหยุดดิ อย่าหยุด เออ อย่าหยุด อือหือ อือหือ อ่ะ ตัวนี้มั่ง ชอบ อย่าแทะนะ ชอบแทะมุมโทรศัพท์ เอ้ย นี่ค้อน โถ พ่อคุณ พ่อขนุนน้อย พ่อขนุนหนัง อือ อืม ไม่ได้ เธอจะไปหวีให้ตัวนู้นแล้วเธอลืมฉันได้ยังไง ใช่ปะ ใช่ปะ เบื่อไหม เบื่อแล้วนะเนี่ย เราก็ไปนอนกันสักไกลเลย มานอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ นี่ มาตรงนี้ อืม เนี่ย แล้วก็มาเนี่ย เออ มาให้พี่หวีใกล้ๆเนี่ย พี่ลอยมานอนตรงนี้ได้ไหม ได้ปะ นอนใกล้ๆพี่มา พี่จะได้หวีให้ มา เจ็ดนาทีแล้วเนี่ย ได้อะไรมั่งเนี่ยฮะ ได้หวีอย่างเดียว ได้เล่นนะสองนาที นอกนั้นได้หวี พอเถอะ เธอ เอา เจ็บไหมเล่า กล้องก็ไปอยู่ตรงไหนมั่งก็ไม่รู้ อ่ะ นอนลงไป เออ นั่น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 ชอบ ไอตัวนี้หนวดมันแข็ง มันเคี้ยว มันเคี้ยวเหลือเกิน มันเคี้ยวมากๆ เอาปากกระแทก เออ เฮ้ย จบพุง ไปแล้วค่ะทุกคน นะพี่รวยนอนแล้วนะ ได้แอร์เข้าไปนะคะทุกคนนะ ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าๆแล้ว ได้เวลาพักแล้วด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน คน พยูนเอ้ย พยูนเกยตื้น อ้าว นี่ลูก อ้าว นอน นอนข้างนี้มั่ง อ้าว นั่นแหละ เออ อยู่ไกลเกินเอื้อมอีก อือหือ อือหือ ไป ไปกันสักที สงสารคนดูนะ มาดูแมวหวี โอ้ย แมวโดนหวีขน อ๊บ แม่แม่ จ้องแต่จะมุดผ้าเนี่ยไอตัวเนี้ย จ้องแต่จะมุดผ้าเนี่ย มันเคี้ยว อ้ายอย่ากัด อื้อหือ ดูเก่ง